วันนี้เราจะมาสอนเอาผิวสีขาวแบบนี้นะทุกคน แบบที่เราใส่อยู่นะคะทุกคน เราจะไปใส่กันเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราพิสูจน์ให้ดูนะทุกคน ให้ทุกคนกดไปตรงคำนี้นะทุกคน คำนี้ คำที่มี โอเคทุกคน กดไปเลย เอ้ย เราทำ เห็นไหมคะ เราจะไม่มีสีอันนี้นะทุกคน ไม่มีสีขาวไป ให้ทุกคนพิมพ์ตามเราเลยนะคะทุกคน ไทย อุ๊ย ไทย โอเคทุกคน ให้ทุกคนเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาจนเจอแมปนี้แล้วทุกคน แมปนี้ แมปนี้ นี่นี่ โอเคทุกคน เข้าไปเลย ทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วทุกคนก็กดตรงคำนี้ค่ะทุกคน เป็นรูปคนยืนอยู่ ให้ทุกคนเลือกมาทุกคน แล้วนี่ค่ะทุกคน มันจะอยู่อันนี้ คืออันนี้ค่ะทุกคน แล้วทีนี้ก็กดคำว่าใช้ ใช้นะทุกคน ใช้ แล้วก็กดคำว่าโอเค ให้ทุกคนออกจากแมปเลยค่ะ ออกจากแมปแล้วใช่ไหมคะทุกคน ผลลัพธ์ก็ได้นะทุกคน เนี่ย นี่ครับ